สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ วันนี้มีหลังเกมนะครับผมที่เราเล่นในบ้านนะครับผมทำได้เพียงเสมอกับเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีอัปเดตนะครับผมนักเตะเชลซีนะครับที่ติดโควิดนะครับผมกันเยอะมากนะครับตอนนี้ มาเริ่มกันที่ก่อนเกมการแข่งขันนะครับผมทูเคิลนะครับผมออกมาเผยว่าเขาไม่ได้ขอให้มีการเลื่อนแข่งขันแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าการแพร่ระบาดภายในทีมนะฮะและยังเชื่อมั่นในลูกทีมและทีมแพทย์ของเชลซีนะครับ ทูเคิลนะฮะยืนยันก่อนการแข่งขันนะฮะว่าทางด้านของโรเมลู ลูกากู ติโมแวร์เนอร์แล้วก็คาลัมฮัดสันโอดอยนะฮะต้องไร้ชื่อจากขุมกำลังนะครับเพราะว่าผลทดสอบที่เป็นบวกนะฮะส่วนทางด้านของเบนชิเบลที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ติดเชื้อโควิดด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของไคฮาแวร์ตนะครับผมทูเคิลออกมากล่าวว่าไคฮาแวร์ตนะครับรู้สึกไม่ค่อยดียังไม่มีผลบวกออกมานะฮะแต่ว่าพวกเรากำลังรอผลกันอยู่และตัดสินใจที่จะไม่ส่งชื่อของเขาลงในนัดนี้นะครับ ผลการแข่งขันของเชลซีนะถือว่ารูปเกมออกมาสูสีกันมากนะครับเชลซีมีโอกาสเยอะมากแต่ขาดความเฉียบคมในแดนหน้านะฮะและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม เริ่มครึ่งหลังมาเชลซีได้ก่อนนะในนาทีที่เจ็ดสิบจากเมสันเมาส์นะฮะก่อนที่มาโดนตีไข่แตกในนาทีที่เจ็ดสิบสี่จากจรัสบัตเวดนะครับผมจบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างน่าเสียดายนะครับผม ส่วนทางด้านของตารางคะแนนนะครับผมตอนนี้เชลซีรั้งอันดับที่สาม มีสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับผมตามหลังจากฝูงอย่างแมนซิตี้นะฮะสี่คะแนนนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของเชลซีนะครับผมเชลซีจะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันนะฮะในวันอาทิตย์นี้แล้วก็ต่อด้วยศึกคาราบาวคัพนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันพุธหน้านะครับผม สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ